มัน
สวย ล้นก่อปุ๊บปะปุ๊บปะอย่าง
มัน อย่างนี้ เออมันอย่างนี้เนี่ยมันกินกับหอยชี
เขย่าได้อะ
มันมี
มีกะมาตันห้างห้างเตี้ยนะ ว้าวโว้ ทำห้างแล้วไหนพอแล้ว ใจเลี้ยวๆแม่ แม่มันนี่
โอ้โหน่ารัก
ทำห้างก็เหมือนกันนะก้า
โอ้โหนะ
ต้องใส่มาละ
เอ๊ะมันมันมัน
ห้างน้อยเนาะนี่เนาะ
มันได้งานดีนะ
ตันแต่กาก็ว่ามีน้อยๆ
มือ ไหน เก่งได้ก็
ลงมาดูละ เอามาคุยมานะอ่ะนะวันหน้าเขาหน้าก็สอยไหม ลงมาดูลงมาดูละ
มามี มาหัน
หันเลยล่ะ
ก็มีเลย
โอ้มีแต่แม่น้อยๆฟาวเขาที่ฟาวเลยโอ้ย
ไปพอปุ่นตังปุ่นตัง
ฟาวเลย
ตาแก่
ฟาว ฟาวไปเลยมีแต่แม่ เล็กๆ
ไหน